มาครั้งแรกก็ถูกรางวัลที่5ใบหนึ่งแล้วก็ถูก2ตัวอีก10กว่าใบการเงินก็คล่องขึ้น
ก็ถูก2รอบแล้วค่ะ เพื่อนๆมากัน 7-8 คนก็ถูกแทบทุกคนสมปรารถนาทุกคนค่ะ
โชคลาภนิดหน่อยหลักแสน2-3 วันติดกันเลยมาแล้วได้ทุกครั้งมาแล้วเฮงมาแล้วปัง
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อเทพครับมาจากรังสิตคลอง 9มาครั้งแรกก็ถูกรางวัลที่5ใบหนึ่งซื้อที่นี่แหละครับแล้วก็ถูก2ตัวอีก10กว่าใบ
แล้วงานก็ดีขึ้นค่ะ ช่วงแรกๆทำงานจะมีลูกค้าน้อยบูชา
บูชาไปองค์กลับไปบูชาที่บ้านองค์หนึ่งหลังจากนั้นลูกค้าก็เริ่มมาเรื่อยๆครับการเงินก็คล่องขึ้นพอเชื่อ
องค์หนึ่ง ค่ะ
100% นะมันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ได้งมงายครับใครไม่นับถือบูชาก็แล้วแต่เขาทำบุญแล้วสบายใจดีกว่า
มาจากรังสิตค่ะ มา3ครั้งแล้วค่ะ ก็ถูก2รอบแล้วค่ะ เพื่อนๆมากัน 7-8 คนก็ถูกแทบทุกคนสมปรารถนาทุกคนค่ะ เชื่อแล้วก็ศรัทธาในองค์ปู่เวสค่ะ ก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ คนที่ไม่เคยได้โชคก็ได้โชคอยู่ที่ศรัทธาค่ะ ใจเราศรัทธา
ชื่อสิริพรมาจากบางแคครั้งนี้ครั้งที่3มาขอพรแล้วก็ขอโชคกลับไปก็มีโชคไหว้ตอนกลางวันอย่างเงี้ยตอนเย็นก็มีโชคภายในวันนั้นเลยค่ะพูดได้ไหมคะหลักแสน2-3 วันติดกันเลยมาแล้วได้ทุกครั้งปัจจัยส่วนหนึ่งก็จะทำบุญตลอดโดยส่วนตัวแล้วเชื่อจริงๆค่ะขอพรได้สมปรารถนามาแล้วเฮงมาแล้วปัง
ก็ฝากกันมามูที่วัดดอนใหญ่คลองแปดเยอะๆค่ะ ปังค่ะ ปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์ค่ะ